สปสช.ออกมายืนยันนะคะว่ามีการเดินหน้าใช้กลไกการเงินภาครัฐยกระดับสิทธิประโยชน์ระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามนโยบายรัฐบาลและปรัชญาระบบหลักประกันสุขภาพคงจุดเด่นของไทยที่เป็นต้นแบบไว้ค่ะ
ค่ะ
โดยเรื่องนี้ค่ะนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ออกมากล่าวถึงความสำเร็จด้านสาธารณสุขของไทยที่ทั่วโลกให้ความสนใจค่ะส่งทีมต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานว่าสิ่งที่ไทยโดดเด่นมากๆเลยนะคะก็คือในฐานะที่เราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนานะคะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่กลับสามารถจัดหลักประกันสุขภาพให้แก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะก็มาจากรากฐานสำคัญ2ส่วนด้วยกันค่ะ1เลยก็คือส่วนของระบบบริการที่ไทยโดดเด่นก็คือการมีระบบปฐมภูมิที่เข้มแข็งนะคะเรามีอสม.ค่ะร่วมให้บริการแล้วก็มีโรงพยาบาลทุกระดับทั่วประเทศไปตั้งแต่ระดับตำบลนะคะก็มีรพสตนะคะเรื่อยไประดับอำเภอระดับจังหวัดแล้วก็มีระบบส่งต่อกันด้วยค่ะอีกส่วนหนึ่งเลยนะคะที่สำคัญมากก็คือระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าค่ะรากฐานสำคัญที่สนับสนุนให้ระบบบริการต่างๆที่รัฐใช้กลไกการเงินเข้ามาดูแลซึ่งระบบนี้นะคะประเทศไทยพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาประมาณ20ปีแต่ที่พิเศษในรัฐบาลนี้ก็คือมีการยกระดับหลักประกันสุขภาพจากการทำให้ประชาชนเข้าถึงสิทธิการรักษาได้ทุกโรคเป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ป่วยเข้าถึงบริการสุขภาพทั้งการเข้ารักษาในโรงพยาบาลระดับปฐมภูมิได้ทุกที่ยกเลิกใบส่งตัวลดการรอคิวรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งโดยให้รับบริการที่ใดก็ได้ค่ะที่มีความพร้อมพัฒนาบริการการแพทย์ทางไกลแล้วก็มีบริการ
ค่ะ
UCEP เจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิ์ในการรักษาทุกที่ซึ่งก็ได้นำมาใช้แล้วในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ค่ะ
นายแพทย์เจเดชยังกล่าวด้วยนะคะว่าผลลัพธ์การจัดการโควิดถ้าหากดูจดหมายฉบับล่าสุดของผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกก็ได้ยกให้ประเทศไทยเป็นตัวอย่างหนึ่งของประเทศที่ชนะเลิศในการต่อสู้กับการระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพขอให้ประเทศไทยเป็นโมเดลรูปแบบในการสื่อสารกับประเทศต่างๆได้เรียนรู้ซึ่งที่ท่านคิดว่าทำให้เกิดความประสบความสำเร็จมีอยู่3ส่วนก็คือ 1. การที่เรามีผู้นำการตัดสินใจให้กับบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ 2. นะคะเรามีระบบรับประกันสุขภาพถ้วนหน้าและบริการปฐมภูมิที่เข้มแข็งแล้วก็ 3 มีการทำงานประสานกันระหว่างรัฐและเอกชนค่ะ